คือเปรตที่มีลักษณะเหมือนงู เปรต ตนนี้นี่ ตอนมีชีวิตอยู่ ไปเผาพระคันธกุฎีของพระปัจเจกพุทธเจ้า โถพระปัจเจกท่านจะ มีจิตอะไรมีแต่ความรักปรารถนาดีต่อเพื่อนมนุษย์ ไปทำผู้มีคุณใหญ่เนี่ย ตายไปตกในมหานรก แล้วก็มารับเศษกรรมเป็นอหิเปรต หน้าเปรต แต่ตัวเป็นงู ไฟมันจะไหม้อย่างนี้นะ จากหาง มาหัว แล้วก็จากหัว ไปหาง จากตรงกลางไปทั้งหัวทั้งหาง เหมือนต้นไม้ถูกไฟเผา หรือมันถ่านอย่างนั้น ร้อนนะ จะโดนอย่างนี้เป็นล้านล้านปีเลย เผากันไปเผากันมาเนี่ยจากหางถึงหัวจากหัวกลับไปถึงหางอะไรเนี่ยกลับไปกลับมากลับไปกลับมาเนี่ย แช่อิ่มอยู่ในไฟ ตัวใหญ่เป็นภูเขาเนี่ยเทียบดูกับ เพื่อนเปรตดูสหายเปรตเนี่ยตัวเล็กนิดเดียว เนี่ยตามตำราบอก25 โยชน์400 กิโลเมตร ไกลนะยาวนะวันนี้ทำมาเกิดเป็นมนุษย์ไฟไหม้บ้านทุกที ไฟอยู่ตรงไหนไฟก็ไหม้บ้าน อยู่เกาะกลางทะเลมีน้ำล้อมรอบพร้อมจะดับไฟได้ อยู่คนเดียวไฟก็ไหม้ มันแปลก อยู่ว่างๆฟ้าผ่าเปรี้ยงมาเอาใหม่อีกแล้ว เพราะนั้นเนี่ยอย่าไปเผาบ้านเผาเมืองใครนะ โดยเฉพาะผู้มีศีลมีธรรม เราจะเห็นว่า หัว มาอยู่ที่กระเบนเหน็บ กำลังแลบลิ้น ด้วยความอร่อยอร่อย ว่า อาจมที่ออกมาทางทวารหนัก อุจจาระที่ออกมาทางทวารหนัก หนอนก็เต็มเลย มันออกมาได้เรื่อยๆกินกันไปเรื่อยๆบุพกรรม อันนี้นะจะเป็นคนที่ ชอบ กินสินบนมึง ถ้าอยู่ที่วัดกับวัด ครึ่งหนึ่งกรรมการครึ่งหนึ่ง ขึ้นมาจากมหานรก จากอุสุทธนรก แล้วก็มายมโลกก็เป็นเปรต นอนเหนินชัยทั้งเจ็บปวดแสบ แล้วทั้งกินอย่างเงี้ยอย่างอเด็ดอร่อย เป็นล้านล้านปีมนุษย์ อ่ะมาดูอีกลีลาหนึ่ง เปรตขนเป็นหอกเป็นดาบ เปรตขนดาบ ลิ้นจะยาว แล้วก็ตวัดมีด สับไปตั้งแต่หัวถึงตัว ชั่วชะชั่วชะ ตามขนก็มีดมันโผล่ขึ้นมาตามรูขุมขนน่ะ โผล่มาทีมันก็เจ็บนะ อันนี้โผล่อันนั้นหุบอันนั้นโผล่นี่โผล่เข้าๆออกนั่นแหละ แทงเนื้อทุบทรมาน แล้วมีดก็ตวัดไปเรื่อย เดี๋ยวก็ ข้างซ้ายข้างขวาข้างหน้าข้างหลังเฉาะไปเฉาะกันมาอย่างเงี้ย นี่ บุพกรรมของเขา กล่าววาจาจ้วงจาบผู้มีศีลมีธรรม คำว่าจ้วงจาบคือด่าว่ามั่งชวนคนนั้นให้ด่ามั่ง ด่าก็ดีขีดเขียนก็ดีอะไรต่างๆคือทำทุกอย่างที่ จะให้ผู้มีศีลมีธรรมเดือดร้อน ลิ้นจะตวัด มีดเฉาะกันไปเรื่อยๆทรมานมาก อีกเปรตหนึ่งเขาเรียก สัตถิ กูติ สหัสสานิ เขาเรียกสั้นๆว่าสัตถิกูตะเปรตเปรตที่ โดนฝนค้อน 60,000 ค้อน หล่นลงมา ทุบหัว ค้อนก็หนักร้อนก็ร้อนเพราะมีเปลวเพลิง เปรตนี่อายุยืนนะเพิ่งขึ้นมาจากอเวจี แล้วก็ มาตามขุมต่างๆเรื่อยมากระทั่งมาเป็นเปรต เพราะว่า ไปลองวิชา กับพระปัจเจกพุทธเจ้า คือ ไปเรียนวิชาดีดกรวด พอเรียนเสร็จก็ อยากจะไปลองวิชา บอกอาจารย์ครับผมอยากลองวิชากัน บอกจะไปลองกับ วัวควายหรือคนอื่นนะที่เขามีเจ้าของอ่ะ เดี๋ยว โดนปรับหรือดีไม่ดีเขาจะฆ่าเอานะ แต่มีคนประเภทหนึ่งลองได้นี่ไม่มีเจ้าของ คือ นักบวชที่บิณฑบาตตอนเช้าๆอะไร อ๋องั้นเหรอ พอดีพระปัจเจกพุทธเจ้าก็ออกบิณฑบาตแล้วก็คงมีวิบากกรรมของท่านด้วย ไอ้เจ้านี่ก็ลองเลย ดีเข้ารูหูเลย ทำให้ท่านมรณภาพ หลังจากขึ้นจากอเวจีมหานรกไล่เรื่อยมาก็มาเป็นเปรตนี่แหละ สัตถิกูฏเปรตค้อนเหล็ก 60,000 เล่ม ตกลงมาจากฟากฟ้า ไฟลุกโชนโดนทุบจนกระทั่ง หัวเละ แล้วก็มีหัวงอกขึ้นมาใหม่แล้วหล่นลงมาเนี่ย อีกยาวนานทีเดียว อย่าว่าแต่โดนค้อนเคาะหัวเลยลองเอาฝ่ามือแล้วเคาะดูเจ็บเหมือนกันแล้วเข้าสโมสร ได้มาเพิ่มอีกหนึ่งแล้ว อีกเปรตหนึ่งนี่แบกแผ่นดิน โอ้ร้อนระอุเลย แผ่นดินลุกเป็นไฟ หลังจากขึ้นมาจากมหานรกแล้วเนี่ย เพราะว่า ไปโกงที่ของสงฆ์ เอาที่ดินติดกับวัด ก็ ไม่มีรั้วนี่ เลยไถที่ข้างวัดเอาไปทำนาทำสวน นี่โกงที่วัดโกงที่อะไรต่างๆเนี่ย ยิ่งวัดร้างเนี่ย ที่เกิดขึ้นในเมืองไทยเยอะๆนั่นนะ แทนที่ เราจะเอาที่ไปให้เขาเช่า ควรจะ หาวิธีการ ปลุกจิตสำนึก ของพระหรือพุทธบริษัททั้งสี่เนี่ยให้มาช่วยรักษาวัด เปลี่ยนวัดร้างให้เป็นวัดรุ่งได้ และพุทธศาสนาก็จะเจริญขึ้นมาอีก นี่คือเปรตหมู ฆ่าหมูขายเป็นอาชีพ นี่ทำหมูหันโดนหันเลย เห็นไหมตัวเป็นคนแต่แขนขาเป็นหมู หัวเป็นหมูหางออกทางปากเห็นไหม หางออกทางปากเลยโอ้โหแล้วก็แหวะออกมาด้วย แหวะเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ อึกเข้าไปใหม่ มีไฟลุกเป็นหมูหันไปเลย เปรตกินน้ำเลือดน้ำหนองแต่เดิมเขาเป็นคนเคย
เคยรวย
รวยเนี่ยรวยแล้วก็ตระหนี่
ตระหนี่
ลอยหมดสิทธิ์เห็นไหม เขากำลังทำอะไรกันจ๊ะเนี่ย
กินน้ำเลือดน้ำหนอง
แหวะ ต่างจากน้ำสับปะรดเลย นี่โอ้โหเลียกันเข้าคิวก็ไปเลยนะเป็นทิวแถวเลย เปรตอะไร
ลัก
เพราะ
ให้ของลับกับผู้มีศีล
เปรตปากเท่ารูเข็มหูอยู่ใต้คาง เท้าใหญ่มือใหญ่ นี่หูอยู่ใต้ หูมันจะอยู่ข้างใต้ เถียงพ่อเถียงแม่ เดี๋ยวเถียงกับ เถียงอันนี้คือเถียงข้างๆคูๆนะแบบไม่มีเหตุผล แต่การให้เหตุผล ไม่เรียกว่าเถียง แต่ก็ต้องดูจังหวะเวลาและอารมณ์ของ บุพการีคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายาย ผู้มีอายุผู้มีศีลมีธรรม ว่าท่านมีเวลาและอารมณ์ไหม และสิ่งที่เราพูดไปเป็นเหตุเป็นผลหรือว่า เรา มีเหตุผลแบบเอาข้างเขาถู ถ้าข้างๆคูๆแล้วก็ ปากเท่ารูเข็ม อดอยาก ปากกว้างยังลำบาก ในปากก็รูเข็ม คิดดูเข้าได้แต่ได้อย่างเดียว เม็ดข้าวเนี่ย มันใหญ่กว่าเส้นด้ายนะมันเข้านะเนี่ยคือตัวมันใหญ่แต่ปากมันเล็กเท่ากับรูเข็มเนี่ย โหอยู่ใต้คางเนี่ย พูดแล้วบอกฟังเนี่ย มือโตเท้าโตนี่เพราะ ขอเงินขอทองไม่ให้ไปติดยาเสพติด ติดสุราติดการพนันอะไรมาขอเงินขอทองไม่ให้ก็ตบตีเอาเลย ไม่น่าเชื่อเลยนะ ไปตบตีบุพการีพ่อแม่ที่ให้กำเนิดเรามาแท้ๆเอามาดูเปรตชนิดใหม่